มันมีมุมถ่ายรูปสวยๆตรงไหนบ้าง
สวัสดีครับ อยู่กับผมยังนาวล่ำพาเที่ยวนะครับ
ดูว่าความเผ็ดจะสะใจอลิสเขาไหมครับ เพราะว่าเขาเป็นสายชอบกินเผ็ด
วันนี้ผมจะพาไปชมคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนี้ครับ ตามไปดูกันเลยดีกว่า
ๆ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ The Tall Tree The Tall Tree Cafe and Bistro นะครับ ซึ่งอยู่ในย่านของประมาณอยู่แถวๆมีนบุรีนะครับ เนี่ยจะเห็นว่าเป็นเป็นสวนที่แบบ โอ้โห สวยมาก แล้วก็จะมีนี่นะครับ คาเฟ่จะอยู่ในข้างหลังนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบสวนใหญ่ ๆ ที่ทำให้คน เอาไว้ออกมาสามารถถ่ายรูปได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าในสวนเนี่ยมันมีมุมถ่ายรูปสวยๆตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็อาหารเขาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ
ต้องบอกเลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยออกแบบมาได้แบบสวยมากอลังการแล้วก็เหมือนกับหลุดออกมาจากในเทพนิยายเลยนะครับเข้ามาถึงแล้วแบบมีความเป็นธรรมชาติสูงมากเลยนะครับให้เราได้สัมผัสถึงความแบบ เขียวขจีอะเหมือนเราเข้าไปอยู่ในป่าอะไรอย่างนั้นเลยนะครับความรู้สึกแบบมันสดชื่นมากๆเลยครับ แต่ที่น่าตกใจมากกว่านั้นนะครับคือที่นี่นะครับเจ้าของเป็นคนออกแบบและตกแต่งเองทั้งหมดเลยนะครับคือบอกว่าสุดยอดมากๆเลยอะโซนนี้จะเรียกได้ว่าเป็นโซนลับนะครับเพราะว่าจะเปิดให้เข้าเฉพาะวันพิเศษเท่านั้นเลยนะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะเข้าไปไม่ได้ก็ยังสามารถใช้เป็น background ในการถ่ายรูปสวยๆให้กับพวกเราได้อยู่นะครับ แต่บอกได้เลยนะครับว่าที่นี่เนี่ยมีมุมถ่ายรูปสวยๆแบบเยอะมากแน่นอนเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับหากใครที่กังวลว่าเออเข้าโซนที่เขาบอกว่าห้ามเข้าไม่ได้หรือไปผิดวันอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าสวนเนี้ยไม่ได้มีขนาดเล็กๆเลยมีขนาดใหญ่แล้วก็สามารถเดินได้รอบๆแล้วก็แต่ละมุมเนี่ยมีจุดสวยๆที่ไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นสามารถเดินไปถ่ายรูปได้เต็มที่เลยนะครับ ใครที่เดินชมและถ่ายรูปในสวนเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมแวะเข้าไปในคาเฟ่สั่งอะไรเย็นๆมา cool down หรือว่าจะสั่งเป็นอาหารก็ได้นะครับอาหารที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายเครื่องดื่มก็ไม่แพ้กันนะครับราคาดีด้วยและแถมรสชาติอันนี้ถูกใจล่ำมากเลยนะครับ
อ่าตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ข้างในคาเฟ่กันแล้วนะฮะกำลังกำลังจะทานข้าวกันก็ มี นี่ของผมจะเป็นสปาเกตตี้เพสโต้กุ้งนะครับ แล้วก็ของอลิส
อันนี้อยากกินผัดกะเพราเผ็ดๆเป็นกะเพราทะเล
กุ้งก็คือตัวแบบ จุใจเลย แต่ว่าดูว่าความเผ็ดจะสะใจอลิสเขาไหมครับ เพราะว่าเขาเป็นสายชอบกินเผ็ดๆ แต่ผมเอาแบบพอดีพอดีดีกว่า
เลยแล้วนะ
ก็เนี่ยครับขอไปลุยกันก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี Exclusive อ่า วิวกลางคืนของที่นี่ให้นะครับ เพราะว่าที่นี่จริงๆแล้วปิด หกโมง แต่เราจะอยู่ยาวแล้วก็จะถ่ายรูปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกัน ก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ
ช่วงค่ำนี่บอกเลยนะครับว่าตอนเปิดไฟแล้วแบบที่นี่สวยมากนะครับ มันจะได้ feel โรแมนติกโรแมนติกหน่อยๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคาเฟ่ The Tall Trees อย่าลืมแวะเข้าไปกันนะครับ แล้วพบกับผมอย่างนาวล่ำพาเที่ยวใหม่ในคลิปหน้านะครับ
Made me complete. You changed my life, made me believe.